เริ่มแล้วเด้องานไหมขอนแก่นและจะพลาดไม่ได้เลยกับขนมบ้าบิ่นเจ้าดัง ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เราก็อยู่ที่งานไหมหกแปด ปีนี้เขาก็เริ่มแล้วเด้อมาเดินเที่ยวงานไหมต้องพลาดไม่ได้เลยกับร้านนี้ เอญ่าขนมบ้าบิ่นน้ำมะพร้าวหอมออร์แกนิกขนมบ้าบิ่นสูตรข้าวเหนียวดำที่ถูกต้อง เป็นขนมบ้าบิ่นที่ใส่ไส้มะพร้าวอ่อนแน่นๆมะพร้าวชิ้นใหญ่ๆทำสดใหม่ทุกวันกลิ่นหอมเตะจมูกใครเดินผ่านก็ต้องมอง ส่วนราคาก็เริ่มต้นที่กล่องละ หกสิบ บาท สองกล่อง หนึ่งร้อย บาท แถมร้านนี้เขารับคนละครึ่งด้วยนะครับทุกคน ขนมบ้าบิ่นกรอบนอกนุ่มใน ใส่ไส้มะพร้าวอ่อนแน่นๆ หวานน้อยแถมแป้งยังน้อยอีก ขนมบ้าบิ่นร้านนี้เขาก็มีให้เลือกสี่หน้า ไม่ว่าจะเป็นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนล้วน มะพร้าวอ่อนอัลมอนด์ มะพร้าวอ่อนฝอยทอง หรือว่ามะพร้าวอ่อนรวม วันนี้แอดก็มาลองแล้วทุกแบบทุกหน้า อร่อยถูกใจเป็นรสชาติที่ถูกต้อง ซื้อไปฝากคนที่บ้านเป็นต้องขอพิกัด บอกเลยว่านี้รีวิวจริงไม่ใช่หน้าม้า อร่อยจนต้องขอพิกัดใครมาเที่ยวงานไหมขอนแก่นจัดเต็มแนะนำเลยว่าต้องมาร้านนี้ เอญ่าขนมบ้าบิ่น เป็นขนมบ้าบิ่นเจ้าดังของคนขอนแก่นสำหรับพิกัดก็อยู่โซนกลางงาน แถวป้ายศาลากลางหรือจุดสังเกตคือพระธาตุข้างร้านโคตรเกี๊ยว หรือพิกัดก็ตามรีวิวเลยเด้อ